อันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นของพระอาจารย์ญาณธรรมโม ซึ่งท่านเป็นพระฝรั่ง ซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงปู่ชา
อืม โอ้โห
ได้รับใช้หลวงปู่ชา อาจจะมีคนเคยได้ยินอยู่แล้วคือผมก็ไปเอามาเนี่ยแหละ
ใกล้ชิดอืม ค่ะ
ไม่ได้คิดเอง
ค่ะ
คือท่านก็เคยเล่าให้ฟังว่าในสมัยหนึ่งเนี่ย ตอนที่ท่านเป็นพระที่ยังปฏิบัติอยู่
ค่ะ อืม
เนาะแล้วก็ได้รับใช้หลวงปู่ชาที่วัดหนองประพงเนี่ย ก็มีครั้งหนึ่งเนี่ย
อืม
ตอนที่หมู่พระเนี่ยได้บิณฑบาตกลับมา
อืม
แล้วก็ด้วยความเป็นพระใหม่เนาะ
อืม
ก็จะแบบคุยกันนินทาจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กเอาเป็นอย่างงู้นวิพากษ์วิจารณ์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่าอ่า ค่ะ
ท่านก็เดินผ่านไปแล้วท่านก็ได้ยิ
อ่าฮะ
นท่านก็รู้สึกโอ้ยพวกนี้มันใช้ไม่ได้
อ่อนอ่อน
มันใช้ไม่ได้ มันนู่นมันรู้สึกขุ่นมัวใจมันรู้สึกไม่โอเคอะทำไมพระถึงนินทากันนู่นนี่รู้สึกไม่โอเคไม่ดี
<laughs> อืม ค่ะ ค่ะ
เดินออกมาสักพัก
อืม
ถัดมาเนี่ยหลวงปู่ชากลับมา หลวงปู่ชาเนี่ยจะเคยไปอยู่ที่อังกฤษ
ค่ะ อืม
ท่านก็จะพอพูดภาษาอังกฤษได้บ้างไม่กี่คำ
ค่ะ
Hello
โอเค
<laughs> Good morning
โอเค
ท่านก็ Good morning คืน
ค่ะ
ก็จะแบบแค่เนี้ยทักทาย
ทักทายกัน
อืม
แล้วท่านก็จะพูดถ้าจำไม่ผิดน่าจะพูดว่าแบบอะไรแบบต้องการชาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าคนอังกฤษจะดื่มชากันตลอดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมประมาณเนี้ย
ค่ะ อืมค่ะ ชอบจ๋าอืม
แค่นั้นเลย
อืม
ท่านก็รู้สึกอิ่มเอิบใจโอ้โหนี่พระผู้ใหญ่หลวงปู่ชา
มาถามโอ
ทักทายเราเว้ยเฮ้ย้ รู้สึกดีไม่มีอะไร
ค่ะ อืม
ถัดมาตกตอนเย็น
ค่ะ
เนี่ยหลวงปู่ชาก็เรียกไปนวด
อือฮึ
ท่านด้วยความที่เป็นชอบนวดอยู่แล้ว
อืม
อ่า
นวดเป็น ก็ไปนวดเท้านวดขานวดอะไรอยู่
ค่ะ
ในขณะนั้นเนี่ยในวัดก็มีพระประมาณ 70-80 รูปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็หลวงปู่ชาก็ไล่ให้พระรูปอื่นทั้งหมดเนี่ย ไปสวดทำวัดเย็น แล้วก็บอกอ่ะ
อืม
ท่านยานเนี่ยมานวดให้
สัญญาณอืม
ท่านก็มานวด
ค่ะ
จังหวะที่นวดอยู่เนี่ย ใจท่านน่ะก็ได้ยินเสียงที่คนที่อยู่ในอุโบสถอ่ะกำลังสวดมนต์ทำวัดเย็นอยู่
อืม
ก็รู้สึกเหมือน เสียงของเทวดาเสียงของความปลาบปลื้มใจรู้สึกโอ้โหมันดีมากเลย
อืม
อืม
แค่นั้นไม่พอจังหวะที่ท่านกำลังนวดอยู่เนี่ยท่านคิดว่าโอ้โหเราโชคดีขนาดไหนได้
ค่ะ ค่ะ มันนวด
บีบนวดดูแลพระอรหันต์
อืม
สุดยอดเลยหมูเปรียบเสมือนเสียงเทวดาเนี่ยสาธุการให้เรายินดีใน
อืม โอ
อืม
สิ่ง้ที่เราทำที่มันโอ้โหมันเจ๋งมากเลย
ค่ะ
ก็มีความรู้สึกอิ่มเอม
ฟิน
อืม
กำลังจังหวะกำลังฟินอยู่นะกำลังฟินอยู่ก็มีรอยเท้าเนี่ยป้าบเขาให้
อืม อ่ะ
หลวงปู่ชาถีบลงไปนอนกองนอนกับพื้นหัวฟาดเปี้ยงเลย
<laughs> จริงเหรอ โอ้
เท่ไหม
<laughs> อึ้งอึ้งอยู่อึ้งอยู่เกิดอะไรขึ้นหลวงปู่ต้องการสอนอะไร
เท่ไหม หลวงปู่ชาเขาบอกว่าไอ้ตอนเช้าอ่ะ
อืม
พอได้ยินอะไรมากระทบแล้วไม่ถูกใจอ่ะก็ขุ่นมัว
อ
อืม
ไอ้ตอืนสายเนี่ยเจอหลวงปู่ชาทักทายหน่อยก็อิ่มเอิบใจ
ม เออพองโตพอง
อ่า
แล้วพอสุดท้ายเนี่ยมาเจอคิดว่าทำอะไรดีทำอยู่กับครูบาอาจารย์แล้วมีเสียงนี้ก็คิดเองเออเองว่าทุกอย่างมันโอเคท่านเลยบอกว่าอย่าฝากใจไว้กับเสียงของผู้อื่น
โต พองโต อืม
เพราะเราจะผิดหวัง
สุดอะ
เราจะต้องฝากใจเอาไว้กับพระธรรมเท่านั้น
อ
สุดจ้าหลวงปู่ชา
ืม
โอ้โหชอบมากเลย
อย่าฝากใจเราไว้กับเสียงหรือคำพูดของผู้อื่น
โอ้ ค่ะ
เราต้องฝากใจเราไว้กับธรรมธรรมะหรือธรรมชาติเท่านั้น
โอ้
อืม
ไม่งั้นมันสั่น
แล้วจะไม่ผิดหวัง
จริงจริง